หนังสือ Eat That Frog จงกินกบตัวนั้นของเราซะ เพราะกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในทุกวันคือการกินกบตัวนั้นซะ คำพูดที่ราวกับเรื่องบ้าบอสุดพิลึกเช่นนี้มาจากหนึ่งในหนังสือแนวพัฒนาตนเองชื่อดัง Eat That Frog ผลงานเขียนโดยไบรอัน เทรซี่ผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารและจัดการเวลาเขาได้เปรียบเทียบกบกับงานไว้ได้อย่างน่าสนใจจนนักอ่านทั่วโลกต่างต้องสะดุดใจไปกับความคิดของเขาผมได้สรุปใจความสำคัญจากหนังสือเล่มนี้เป็นกฎง่ายๆที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายยิ่งขึ้นมาให้แล้ว เมื่ออ่านบทความนี้จนจบแล้วคุณจะได้เรียนรู้ถึง เทคนิคการจัดการเวลาที่จะช่วยให้คุณสามารถบรรลุเป้าหมายทั้งส่วนตัวและการงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอ วิธีการจัดลำดับความสำคัญของงานอย่างมีประสิทธิภาพ วิธีการนำเทคนิคเหล่านี้มาปรับใช้จนมันกลายเป็นนิสัยที่ดีของเราไปตลอดชีวิต จงเติมกบลงไปบนขนมปังปิ้งมื้อเช้าของคุณเสียดีๆคงเป็นเรื่องแย่น่าดูถ้าในมื้อเช้าของคุณต้องกินกบเข้าไปสักตัวยิ่งพอคุณไปถึงที่ทำงานยังพบกบอยู่บนโต๊ะอีกมันอาจกลายเป็นการเริ่มวันที่แย่เสียเหลือเกินทว่าในโลกแห่งความจริงกบตัวนั้นคืองานชิ้นสำคัญของคุณซึ่งคุณควรจะได้เรียนรู้วิธีทานมันอย่างชาญฉลาด เชื่อเราเถอะว่าเมื่อคุณยอมกินกบตั้งแต่แรกมันจะมีประโยชน์ตามมาอีกมากทีเดียว แม้ในความเป็นจริงคุณไม่จำเป็นต้องกินกบเพื่อจะประสบความสำเร็จในการงานสิ่งสำคัญคือคุณต้องจัดการกับปัญหาต่างๆอย่างสร้างสรรค์และมีประสิทธิภาพนี่คือความจริงที่แสนจะเรียบง่ายซึ่งการพุ่งเป้าความสนใจไปยังงานชิ้นที่สำคัญที่สุดถือเป็นปัจจัยสำคัญของความสำเร็จที่จะตามมาถ้าคุณขาดความชัดเจนเกี่ยวกับเป้าหมายเมื่อไหร่งานของคุณจะเกิดปัญหาตามมาทันที ทุกคนอาจเคยรู้สึกจมอยู่งานที่ทำมากเกินไปและคิดว่าฉันจะมีเวลามากพอทำงานพวกนี้ให้เสร็จได้ยังไงกันแต่ความท้าทายของมันอยู่ที่การชี้เป้าไปยังกบตัวเขื่องที่นอนรออยู่ให้ได้คนที่จะประสบความสำเร็จจะเริ่มมาทำงานและเผชิญหน้ากับภารกิจต่างๆอย่างไม่ลังเลเพราะเมื่อใดที่เราขาดความชัดเจนมันอาจเป็นตัวพิฆาตความสำเร็จของเราก็ได้ มีคำกล่าวที่ว่าความสำเร็จประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตขึ้นอยู่กับนิสัยของตัวคุณนิสัยที่ดีจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณแต่นิสัยที่แย่จะเป็นศัตรูของคุณแทนเมื่อคุณรู้แบบนี้คำถามที่เกิดขึ้นตามมาก็คือเอแล้วฉันจะพัฒนานิสัยเหล่านี้ได้อย่างไรกันงั้นเรามาลองอ่านวิธีการที่น่าสนใจเหล่านี้ไปพร้อมๆกันเลย หัดเอาชนะให้เป็นนิสัย คุณต้องมีสามคุณสมบัติสำคัญเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จ คือ คุณต้องรู้จักเลือก คุณต้องมีระเบียบวินัย คุณต้องมุ่งมั่นตั้งใจ เป็นเรื่องน่าประหลาดใจที่ได้รู้ว่ามีผู้คนราว สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะใส่ใจในเป้าหมายที่พวกเขาเขียนลงกระดาษเอาไว้ในความจริงแล้วการวางแผนงานบนกระดาษเป็นนิสัยที่สำคัญมากที่จะช่วยจัดการงานต่างๆของคุณเทคนิคง่ายๆ เพียง ตัดสินใจเลือกในสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด เขียนเป้าหมายนี้ลงไป กำหนดเส้นตายและวางแผนบรรลุเป้าหมายเอาไว้ ระบุรายการสิ่งที่คุณจะต้องทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ เปลี่ยนรายการต่างๆให้เป็นแผนงานโดยจัดระเบียบลำดับและความสำคัญของมัน ดำเนินการทันทีอย่าลังเลใจ สัญญากับตัวเองว่าจะทำงานไปทีละขั้นตามเป้าหมายในแต่ละวัน ขั้นตอนต่อจากนี้ส่วนมากคือคุณต้องผลักดันงานไปข้างหน้าจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้การลงมือทำทันทีย่อมดีกว่าการผลัดวันประกันพรุ่งถ้าคุณทำงานโดยไม่วางแผนมันจะนำพาคุณไปสู่ความล้มเหลวและผิดหวังในที่สุด ดังนั้นคุณควรเรียนรู้ที่จะวางแผนต่างๆในทุกวัน คุณต้องหมั่นทำงานจากรายการที่ตั้งไว้เสมอคุณอาจลองเขียนรายการงานต่างๆของคุณในตอนกลางคืนเพื่อให้จิตใต้สำนึกของคุณทำงานไปด้วยตลอดทั้งคืนแม้ในขณะที่คุณหลับคุณควรสร้างรายการที่แตกต่างกันสำหรับวัตถุประสงค์ที่ต่างกันสร้างรายการหลักและสร้างรายการล่วงหน้าสำหรับเดือนหน้าก่อนถึงช่วงสิ้นเดือนทำรายการล่วงหน้าสำหรับงานในรายสัปดาห์และที่สำคัญคือคุณต้องมีรายการแบบรายวันด้วย อย่าลืมว่ากฎสิบ เก้าสิบเป็นเรื่องจริงที่ใช้ได้เสมอเพราะการลงทุนกับเวลาเพื่อวางแผนงานต่างๆก่อนเริ่มงานเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ จะช่วยให้คุณสามารถใช้เวลาอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือในทำงานออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด การจัดการเวลาโดยใช้กฎของพาเรโต นักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังชาวอิตาเลียนอย่างวินเฟรโด พาเรโตได้ค้นพบความจริงข้อหนึ่งว่ามีผู้คนเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สร้างเงินและรายได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่คนอีกกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีเงินและรายได้น้อยเหลือเกิน เขาค้นพบว่าอัตราส่วนนี้ใช้ได้กับกิจกรรมต่างๆในทางเศรษฐศาสตร์ได้ทั้งหมดการงานสำคัญของคุณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะสร้างรายได้กลับได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณและลูกค้าเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณจะสร้างยอดขายให้คุณได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความจริงที่แพร่หลายนี้เป็นที่รู้จักกันในนามกฎของพาเรโต จากกฎของพาเรโตนี้เองหมายความว่าถ้าคุณมีรายการงานที่ต้องทำสิบอย่างจะมีเพียงสองรายการเท่านั้นที่สามารถสร้างผลตอบแทนกลับมาให้คุณได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปัญหาที่สำคัญที่สุดอยู่ตรงที่เมื่อใดก็ตามที่ดูรายการงานต่างๆคุณจะถูกล่อลวงให้ไปทำงานเล็กๆน้อยๆให้แล้วเสร็จก่อนจะรู้สึกไปเองว่าดีจังเลยเราเคลียร์งานไปเรียบร้อยแล้วทว่านั่นคือกับดักเพราะคุณกำลังทำงานที่ไม่มีความสำคัญเสร็จไปต่างหาก จงจำเอาไว้ว่าส่วนที่ยากที่สุดของงานใดๆก็คือการเริ่มต้นการจัดการกับเวลาเป็นเพียงการควบคุมลำดับของเหตุการณ์ต่างๆเท่านั้นแต่คนที่มีวินัยในการจัดการกับงานที่สำคัญที่สุดก่อนเสมอคือคนที่มีวินัยในการกินกบตัวนั้น การวางแผนระยะยาว หนทางสู่ความสำเร็จอยู่ที่การคิดวางแผนในระยะยาวก่อนที่คุณจะเริ่มต้นโครงการอะไรสักอย่างให้ตั้งคำถามกับตัวเองว่าถ้าเราไม่ทำงานนี้จะเกิดผลอะไรขึ้นบ้างนะถ้าคุณยินดีที่จะระงับความพึงพอใจในระยะสั้นเพื่อแลกกับผลลัพธ์ที่ดีในระยะยาวแล้วให้คุณกลับมาพิจารณาแผนเสียใหม่ เดนนิส ไวทาลีนักพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจได้กล่าวเอาไว้ว่า คนที่ล้มเหลวจะทำสิ่งที่ช่วยให้เขารู้สึกบรรเทาความตึงเครียดไปได้บ้างแต่ผู้ชนะกลับมุ่งทำงานที่จะช่วยให้บรรลุเป้าหมายของตนเองได้ จงจำเอาไว้ว่าถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องให้แรงจูงใจในการเลือกสิ่งที่คุณลงมือทำ เอ บี ซี ลำดับไปสู่ความสำเร็จ ถ้าหนทางไปสู่ความสำเร็จเป็นสูตรง่ายๆแค่ เอ บี ซี คงจะดีไม่ใช่น้อยทว่าในความเป็นจริงคุณจำเป็นต้องเพิ่ม D และ E ลงไปด้วยซึ่งการใช้วิธี เอ บี ซี ดี อี อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดเพื่อลำดับความสำคัญของงานประจำวันคุณสามารถทำได้ง่ายๆดังนี้ ทำรายการงานของคุณ วาง A B C D หรือ E ก่อนแต่ละรายการในรายการนั้น กรอกรายละเอียดและข้อมูลงานต่างๆตามลำดับตัวอักษร งาน A คืองานที่คุณต้องลงมือทำโดยเร็วที่สุดถ้าคุณไม่อยากเผชิญหน้ากับเรื่องร้ายแรงที่ตามมา งาน B คืองานที่คุณควรทำและมีผลกระทบตามมาเล็กน้อย งาน C คืองานที่น่าจะทำและไม่มีผลกระทบต่องานใดๆ งาน D คืองานที่คุณสามารถมอบหมายให้ผู้อื่นจัดการแทนได้ ดังนั้นเป้าหมายคือคุณต้องมอบหมายงานดีให้ผู้อื่นเพื่อให้คุณมีเวลาว่างสำหรับงานที่คุณต้องลงมือทำเอง งาน E คืองานที่คุณสามารถกำจัดทิ้งได้เลยมันอาจจะเคยเป็นงานที่สำคัญแต่ตอนนี้ไม่เป็นเช่นนั้นอีกต่อไปแล้ว คุณอาจมีงาน A มากกว่าหนึ่งงานก็ไม่เป็นไรให้คุณลองเรียงลำดับความสำคัญออกเป็น A หนึ่ง A สอง A สาม เป็นต้นหมั่นฝึกฝนการใช้วิธี A B C D E ในทุกๆวันแล้วคุณจะประหลาดใจกับผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมในการทำงานของคุณ ผลลัพธ์สำคัญของการทำงาน การจะทำงานใดๆให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดอาจเริ่มต้นจากคำถามง่ายๆว่าเพราะอะไรคุณยังได้รับเงินเดือนอยู่เสมอ คนส่วนมากอาจไม่แน่ใจในคำตอบนี้แต่เหตุผลที่คุณยังได้รับการว่าจ้างอยู่เป็นเพราะผลลัพธ์ในการทำงานของคุณนั่นเองถ้าคุณอยากปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้นคุณต้องรู้จักหน้าที่สำคัญในงานของคุณให้ดียกตัวอย่างเช่นพนักงานขายคนหนึ่งขององค์กรทั่วไปการทำงานที่ยอดเยี่ยมของเขาเป็นอย่างไรบ้าง เก่งด้านการสำรวจตลาด มีการนำเสนอที่น่าสนใจ ความสามารถในปิดการขาย บริการการขาย หน้าที่อื่นๆและงานเอกสารต่างๆเมื่อคุณระบุผลลัพธ์สำคัญในการทำงานคุณจะตรวจสอบได้ว่าคุณได้จัดสรรทุกอย่างให้เหมาะสมแล้วหรือไม่จากนั้นลองให้คะแนนของตนเองออกมาแล้วคุณจะพบจุดที่อ่อนแอที่สุดในงานของคุณคุณสามารถปรับปรุงจุดอ่อนส่วนนี้ด้วยการตั้งคำถามกับตัวเองอีกครั้งว่าทักษะใดบ้างที่สามารถปรับปรุงได้และมันจะส่งผลดีต่อการทำงานมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรียนรู้โปรแกรมต่างๆเพิ่มมากขึ้นหรือพัฒนาทักษะทางภาษาใหม่ๆเพราะทักษะทางธุรกิจสามารถเรียนรู้ได้เพียงแค่คุณกำหนดเป้าหมายและพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า เข้มงวดในการบังคับตัวเองให้ได้ ไม่มีใครชื่นชอบการถูกบังคับแต่คุณต้องอย่าลืมความจริงที่ว่าคุณไม่สามารถจะมีเวลาเพียงพอต่อการทำงานทุกอย่างที่คุณต้องการได้ ดังนั้นถ้าคุณอยากรับมือกับเรื่องปวดหัวนี้คุณควรเริ่มจากการหาคำตอบของคำถามเหล่านี้ กิจกรรมที่มีมูลค่าสูงสุดของฉันคืออะไร อะไรคือสิ่งที่มีแต่ฉันที่ทำได้และถ้าได้ลงมือทำจะเกิดผลดีตามมามากมาย ในตอนนี้อะไรคือเรื่องที่ฉันใช้เวลาไปมากที่สุดและดีที่สุด ผมคิดว่าคำตอบที่ได้จะช่วยให้คุณสามารถบริหารจัดการเวลาได้ดียิ่งขึ้นแน่นอนครับ การระบุข้อจำกัดสำคัญของคุณ ถ้าคุณมีเป้าหมายและมันยังไม่ประสบความสำเร็จคำถามที่ตามมาคืออะไรเป็นสิ่งที่ดึงคุณเอาไว้ เมื่อคุณหาคำตอบเจอมันจะเป็นกุญแจสำคัญไปสู่ความสำเร็จในอนาคตอันใกล้นี้ ถ้าเราอ้างอิงตามกฎของพาเรโตจะพบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปัญหาจะเกิดจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของอุปสรรคที่กำลังเผชิญเมื่อคุณรู้เช่นนี้ก็ไม่ควรเสียเวลาไปกับการโทษเหตุผลร้อยแปดแต่คุณควรตั้งเป้าหมายว่าคุณจะปรับปรุงเพื่อสิ่งที่ดีขึ้นซึ่งคุณสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆด้วยวิธีดังต่อไปนี้ หัดเป็นคนมองโลกในแง่ดี หมั่นพูดคุยกับตัวเองในเชิงบวกเช่นฉันมั่นใจฉันแข็งแรง และอื่นๆ แก้ไขปัญหาต่างๆด้วยทัศนคติที่ดี เพราะปัญหาไม่ได้มีไว้เพื่อขัดขวางเรา แต่มีไว้เพื่อชี้แนะแนวทางให้เรา จินตนาการถึงเป้าหมายสำคัญของคุณ การกินกบตัวนั้นจึงหมายถึงการมีทัศนคติที่ดี และมุ่งมั่นทำสิ่งที่ยากที่สุดก่อนเป็นอันดับแรก เพราะสัจธรรมก็คือคุณไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามใจชอบ หรือจะผลัดวันประกันพรุ่งได้ตลอดไปถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิต และหน้าที่การงานจงเรียนรู้ที่จะกินกบตัวนั้นซะในทุกวันตั้งแต่ตอนนี้ สรุปข้อคิดที่น่าสนใจจากหนังสือ Eat That Frog การเปลี่ยนวิธีทำงานเสียใหม่ จะช่วยให้คุณสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ การลงมือทำคือหัวใจสำคัญในการบรรลุเป้าหมาย คนที่ทำสิ่งแตกต่างได้ดีกว่าใครๆ เป็นเพราะพวกเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องและถูกเวลา การกินกบตัวนั้นหมายถึงการระบุงานที่สำคัญที่สุดของคุณ และมุ่งหน้าทำมันอย่างตั้งใจจนกว่างานชิ้นนั้นจะแล้วเสร็จ เริ่มต้นลงมือในงานที่สำคัญที่สุดของคุณก่อนเป็นอันดับแรก ความสามารถในการพุ่งความสนใจไปที่งานที่สำคัญที่สุดของคุณจะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จในอนาคต ผู้คนมากมายประสบความล้มเหลว เพราะพวกเขาไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับเป้าหมายของตน กฎเหล็กของความสำเร็จคือการขบคิดให้แตกและเขียนเป้าหมายนั้นลงบนกระดาษซะ ในทุกคืนให้ list รายการงานต่างๆ ที่ต้องทำในวันถัดๆไป โดยมี list รายการหลักแบบเป็นรายเดือนรายสัปดาห์และรายวัน ระบุทักษะสักอย่างหนึ่งที่คุณต้องการจะพัฒนาให้ได้ ซึ่งถ้าคุณพัฒนาขึ้นแล้ว จะมีผลต่อความสำเร็จของคุณในอนาคตข้างหน้าได้ ดังนั้นหากคุณชอบเนื้อหาในช่องนี้ โปรดสละเวลาสักครู่เพื่อกด Like กดแชร์ กด Subscribe การสนับสนุนของคุณมีความหมายทุกอย่างสำหรับเรา และช่วยให้เป็นกำลังใจว่าจะสามารถสร้างเนื้อหาที่ยอดเยี่ยม เพื่อให้คุณเพลิดเพลินต่อไปได้